เกมทายชื่อประเทศจากภาพธงชาติชุดที่หนึ่งทวีปเอเชีย จำนวน สามสิบ ข้อ ข้อละ ห้า วินาที ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันเลย ข้อที่ หนึ่ง จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเติร์กเมนิสถาน ข้อที่ สอง จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศมาเลเซีย ข้อที่ สาม จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศลาว ข้อที่ สี่ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศอินเดีย ข้อที่ ห้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศซาอุดิอาระเบีย ข้อที่ หก จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศสิงคโปร์ ข้อที่ เจ็ด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศจีน ข้อที่ แปด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศกัมพูชา ข้อที่ เก้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศมาลดีฟ ข้อที่ สิบ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศอิหร่าน ข้อที่ สิบเอ็ด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศศรีลังกา ข้อที่ สิบสอง จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเวียดนาม ข้อที่ สิบสาม จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเกาหลีใต้ ข้อที่ สิบสี่ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศพม่า หรือเมียนมา ข้อที่ สิบห้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศซีเรีย ข้อที่ สิบหก จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศโอมาน ข้อที่ สิบเจ็ด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศบังกลาเทศ ข้อที่ สิบแปด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศมองโกเลีย ข้อที่ สิบเก้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเยเมน ข้อที่ ยี่สิบ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศติมอร์เลสเต ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศคูเวต ข้อที่ ยี่สิบสอง จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย อุซเบกิสถาน ข้อที่ ยี่สิบสาม จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศบรูไน ข้อที่ ยี่สิบสี่ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศกาตาร์ ข้อที่ ยี่สิบห้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศจอร์แดน ข้อที่ ยี่สิบหก จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศตาจิกิสถาน ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเกาหลีเหนือ ข้อที่ ยี่สิบแปด จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศอิรัก ข้อที่ ยี่สิบเก้า จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศเนปาล ข้อที่ สามสิบ จากภาพคือธงชาติของประเทศอะไร หมดเวลา เฉลย ประเทศญี่ปุ่น
ใครได้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ